หวานมากนะครับท่านผู้ชม เนื้อนี่ฉ่ำน้ำมากนะครับ เหมือนกับ กินน้ำตาลหรือน้ำอ้อยสดนะครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมอัปเดตต้นอินทผลัม พันธุ์อัมเฮ็ดดาฮานเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ซึ่ง ผมจะมาเปรียบเทียบ2ต้นนะครับ ก็มาชมมาชิมกันนะครับว่า มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ สำหรับต้นนี้เป็นหน่อนะครับ ซึ่ง คนขายเขาบอกว่านำหน่อมา ในล็อตแรกๆของเมืองไทยนะครับท่านผู้ชม ครับ ซึ่งผล อินทผลัมพันธุ์อัมเฮ็ดดาฮานต้นนี้นะครับเป็นลักษณะ ไม่เรียวยาวนะครับท่านผู้ชมลักษณะป้อมๆหน่อยนะครับ คล้ายๆกับ บาฮีนะครับท่านผู้ชม ส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เป็นพันธุ์อัมเฮ็ดดาฮานเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเหมือนกันนะครับแต่ว่า เอาต้นในแคปซูลมาปลูกนะครับ ก็อายุได้3 ปีนะครับต้นนี้ ครับ ก็2 ปีกว่านะครับก็แทงจันทร์นะครับท่านผู้ชมมาถึงวันนี้ก็ประมาณ3 ปีนะครับ ก็ส่วนต้นนี้นะครับ ที่นำหน่อเข้ามารุ่นแรกๆมาปลูกในเมืองไทยนะครับ ก็อายุ3 ปี 4 เดือนนะครับสำหรับต้นนี้ ออกมา4จันทร์ด้วยกันนะครับ ก็ส่วนสำหรับต้นนี้นะครับออกมาแค่จันทร์เดียวนะครับท่านผู้ชมในปีนี้ ซึ่งออกเป็นปีแรก เหมือนกันนะครับ กับต้นนั้นนะครับท่านผู้ชม ก็จะมาชิมแล้วก็มาเปรียบเทียบลูกกันนะครับท่านผู้ชม ต้น พันธุ์ของ อินทผลัมพันธุ์อัมเฮ็ดดาฮานนะครับก็คือออกมาจากแคปซูลนะครับท่านผู้ชม ก็จะมาเปรียบเทียบ ลูกกันนะครับว่า ขนาดมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับก็จะเก็บลูกนี้นะครับท่านผู้ชม ครับจะมีความแตกต่างกันครับท่านผู้ชม ลูกนี้ก็เรียวๆยาวหน่อยนะครับ มาชิมกันนะครับว่า รสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นก็มาเปรียบเทียบลูกกันก่อนนะครับ ลักษณะลูกนะครับท่านผู้ชม อันนี้เรียวยาวนะครับ ค่อนข้างเสมอนะครับตั้งแต่หัวจด ท้ายนะครับท่านผู้ชม สำหรับ ต้นนี้นะครับ เป็นลักษณะป้อมๆนะครับ ในส่วนของ หัวผลอินทผลัมนะครับ ก็จะโต นะครับโตกว่าช่วง ท้ายของ ผลอินทผลัมนะครับท่านผู้ชม ครับจะแตกต่างกันนะครับท่านผู้ชม อันนี้ลูกเขาจะใหญ่นะครับ ก็ใหญ่ เท่ากับ หัวแม่มือนะครับหรือว่า ใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชม เป็นลักษณะหัวโตนะครับเรียกว่าหัวโต ก้นแหลมประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม ผมได้ศึกษาค้นคว้านะครับแล้วก็โทรถามผู้เชี่ยวชาญ ด้านอินทผลัมพันธุ์อัมเฮ็ดดาฮานนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเขาอยู่ในวงการอินทผลัมมา10 กว่าปีนะครับท่านผู้ชม แต่ผมนี่มีประสบการณ์แค่ไม่ถึง5 ปีนะครับ4 ปีกว่าก็ ไม่ทราบนะครับแล้วผมก็เลย ได้สอบถามไปนะครับ ว่ารุ่นนี้จะ อร่อยกว่า รุ่นหลังๆนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นพันธุ์เม็ดอาหารที่นำเข้ามา รุ่นแรกๆของเมืองไทยนะครับนำเข้ามาปลูกนะครับท่านผู้ชม จะจริงหรือไม่นะครับก็มาพิสูจน์กันนะครับเขาบอกว่าเนื้อตัวนี้จะเยอะนะครับเมล็ดเล็กนะครับตัวนี้ เมล็ด ค่อนข้างใหญ่เขาบอกอย่างนี้นะครับ ก็จะมาพิสูจน์กันแล้วก็ชิมลูกนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม หวานมากนะครับท่านผู้ชม เนื้อนี่ฉ่ำน้ำมากนะครับ เหมือนกับ กินน้ำตาลหรือน้ำอ้อยสดนะครับ กรอบมากๆนะครับท่านผู้ชม และหวานไม่ติดฝาดด้วยนะครับ เมล็ดก็ ถือว่าใหญ่อยู่นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเนื้อนี่ฉ่ำน้ำมากนะครับ ก็มาชิมลูกนี้นะครับ ของอีกต้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ที่นำเข้ามาปลูก ในรุ่นหลังๆนะครับ ก็กรอบเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชม แต่เนื้อตัวนี้จะเยอะกว่าฉ่ำกว่านะครับหวานกว่านะครับท่านผู้ชม ก็เมล็ด ค่อนข้างใหญ่นะครับ ถือว่าไม่ติดฝาดทั้งสองต้นนะครับท่านผู้ชม ผมได้ชิม ผลสีเขียวของทั้งสองต้นนะครับ ซึ่ง อายุหลังผสมเกสรได้3 เดือนนะครับไม่ติดฝาดทั้งสองต้นนะครับท่านผู้ชม ในด้านความหวานนะครับท่านผู้ชม ความหวาน 100% นะครับหรือว่าเต็มร้อยนะครับ ผมจะให้ตัวนี้ 90% นะครับ เขาบอกว่านำเข้ามาเป็นรุ่นแรกๆของเมืองไทยนะครับ ในส่วนนี้ที่นำเข้ามาปลูก ทีหลังของรุ่นนี้นะครับ ก็จะให้ความหวานประมาณ 60% นะครับท่านผู้ชม คือหวานน้อยกว่า ครับ ของลูกนี้นะครับ ผมก็ขอสรุปนะครับ ตามที่ผมชิมมาทั้งสองต้นนะครับท่านผู้ชม ในส่วนตัวนะครับ ส่วนลูกนี้นะครับท่านผู้ชม จะหวานฉ่ำนะครับ หวานมากนะครับ ผมให้ 90% นะครับ ถ้าเต็มร้อยนะครับท่านผู้ชม เนื้อเต็มแล้วก็แน่นนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของ ลูกนี้และลูกเรียวนี่นะครับท่านผู้ชม ความหวานผมจะให้ 60% ก็ฉ่ำน้ำเหมือนกันนะครับแต่ว่าสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ เมล็ดค่อนข้างใหญ่นะครับ เกือบเต็มลูกเลยนะครับเมล็ด เนื้อไม่ค่อยเต็มนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยแน่นเหมือนกับตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ทั้งที่ผสมเกสรในวันเดียวกันนะครับ สำหรับ2ต้น2จันนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ในโอกาสนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ พูดตามที่ ได้ทดลองชิมนะครับได้เห็นนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม พบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ตอนนี้จองหมดแล้วนะครับ ทั้งหน่อทั้ง ผลอินทผลัมนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ก็ไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าในปีนี้ออกมา4หน่อ ออกมา4จันทร์นะครับท่านผู้ชม ส่วนต้นนี้ ต้นใหญ่นะครับ อันนี้ก็ จองแล้วเช่นกันนะครับ